สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แต่ก่อนที่เราจะเรียน คุณครูก็มีนิทานเรื่องนึงมาฝากเด็กๆนะคะ ขอเชิญนักเรียนรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง อยู่ชายป่า ในป่าแห่งนี้มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่มากมาย และในหมู่บ้านแห่งนี้มีเด็กสาวนามว่าอลิส อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ของเธอ อลิสเป็นเด็กที่มีความสุข เฉลียวฉลาด และมักจะเห็นใจผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา บ้านของเธอนั้นค่อนข้างยากจน ทุกๆวันอลิสได้เข้าป่าไปหาฟืนกับพ่อของเธอ แต่ทว่าวันนี้พ่อของเธอกลับไม่ออกมาจากห้องสักที เธอจึงเดินเข้าไปตามหาพ่อ แต่กลับเห็นพ่อนอนพักผ่อนอยู่ เธอเห็นใจพ่อที่ทำงานหนักทุกวัน เธอจึงตัดสินใจไปเก็บฟืนด้วยตัวเอง โดยเตรียมอาหารและข้าวของไปด้วย ระหว่างทาง เธอได้ไปเจอกับกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง มันทั้งเศร้าและหิวโซ อลิสจึงได้แบ่งอาหารของเธอให้กับกระต่ายน้อย และกระต่ายน้อยก็พูดว่า ท่านช่างเป็นคนใจดีเหลือเกิน มีความเมตตาต่อข้า ข้าขอบคุณท่านมาก ข้าจะช่วยเหลือท่าน เป็นการตอบแทน จากนั้นอลิสก็ออกเดินทางไปสักพัก เธอเจอกับนกที่ตกจากรัง มันทั้งมอมแมมและบาดเจ็บ อลิสทำความสะอาดและรักษาบาดแผลให้มันจนอาการดีขึ้น และนกน้อยก็ได้พูดว่า ท่านช่างเป็นคนดีเหลือเกิน มีความเมตตาต่อข้า ข้าขอบคุณท่านมาก ข้าจะช่วยเหลือท่านเป็นการตอบแทน จากนั้นอลิสก็ออกเดินทางต่อไป เธอเข้าไปในป่าลึกจนได้เจอกับฟืนกองโต เธอเก็บฟืนเหล่านั้นก่อนที่จะหันหลังกลับ เธอเองจำทางกลับบ้านไม่ได้ ยิ่งเดินก็ยิ่งหลง อลิสนั่งร้องไห้เสียงดังจนนกน้อยและกระต่ายได้ยิน พวกเขารีบตรงมาหาอลิสทันที กระต่ายถาม เธอร้องไห้ทำไม เธอมีอะไรให้พวกเราช่วยไหม อลิสตอบ ฉันหาทางกลับบ้านไม่เจอ พวกเธอช่วยฉันได้ไหม นกน้อยกล่าว แน่นอน ได้อยู่แล้ว เพราะเธอคอยช่วยเรา เห็นใจสัตว์ตัวเล็กๆอย่างเรา เราจะช่วยเธอ จากนั้นนกน้อยก็บินขึ้นสู่ท้องฟ้า และคอยบอกทางให้แก่อลิส อลิสเดินตามทางที่นกน้อยบอก โดยมีกระต่ายน้อยเดินอยู่ข้างๆ จนพวกเขามาถึงบ้านของอลิส อลิสกล่าวขอบคุณนกน้อยและกระต่าย และนกน้อยก็ได้กล่าวว่าไม่เป็นไร เพราะท่านเคยช่วยเรา เห็นใจสัตว์ตัวเล็กๆอย่างเรา เราก็ต้องตอบแทนท่าน ความมีน้ำใจของท่าน และอลิสก็ได้กล่าวลากับกระต่ายและนกน้อย ก่อนที่ทั้งสองจะกลับเข้าป่าไป พ่อแม่ของอลิสเฝ้ารอเธออยู่ในบ้านอย่างเป็นห่วง เมื่อพวกเขาเห็นอลิสเปิดประตูบ้านเข้ามา ทั้งสามก็โผงกอดกันและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ข้อคิดเมื่อเรามีความเมตตาและเห็นใจต่อผู้อื่น ผู้อื่นก็จะมีความเมตตาและเห็นใจต่อเรากลับมานั่นเอง
เป็นไงคะลูก ดูคลิปวิดีโอจบไปแล้วเห็นไหม การที่เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ผู้อื่นก็จะเห็นอกเห็นใจเราเช่นกันนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการแสดงความเห็นใจผู้อื่น เราจะมีวิธีการแสดงความเห็นใจผู้อื่นได้อย่างไรบ้าง ภาพที่1เป็นภาพของผู้หญิงคนนี้เสียใจนะคะ ก็จะมีเพื่อนมาคอยปลอบใจ ทำให้เพื่อนของเรามีความรู้สึกหรือคลายความทุกข์ลงไปได้นะคะ ต่อไปภาพที่2ก็เป็นภาพของเด็กผู้ชายคนนี้นะคะกำลังให้อาหารแม่ไก่ ก็เป็นการแสดงความมีเมตตา ความเห็นใจต่อสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ ต่อไป เป็นภาพของคนแก่ที่เดินข้ามถนนนะคะลูก ซึ่งการเดินข้ามถนนสำหรับคนแก่บางคนเป็นการยากมาก บางคนจะเดินช้านะคะ อันนี้ก็เป็นการแสดงความมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมกันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพของคุณตำรวจคนนี้ ช่วยคนแก่ข้ามถนนเช่นกัน อันนี้ก็เป็นการแสดงความมีน้ำใจนะคะ ต่อไป การที่เรายอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เมื่อเพื่อนๆของเรานะคะ มีความทุกข์นะคะ เราก็รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆเราแสดงความคิดเห็นในแนวบวก จะทำให้เพื่อนของเรานะคะ คลายความทุกข์ลงได้นะคะ